วันนี้เรียนวันที่สองนะคะ ก็สามารถขับบนถนนได้ คือหมายถึงว่าคำว่าสามารถขับนี่เพิ่งเริ่มขับนะคะ แต่ว่าไปลูกไปต่อไปต่อไปต่อแล้วแต่คันเร่งแต่คันเร่งจ้ะแต่คันเร่งไป
อ๋อโอเคค่ะ
จ้าแต่คันเร่งเราดูที่ความเร็วรถนะลูกนะว่าเราเอ้ยต้องลดความเร็วไหมต้องเบรกชะลอไหมมันอยู่ที่ว่าเรามาเร็วหรือมาช้า
ค่ะ
เออนี่เราช้าอยู่ลูก ถ้าช้ากว่านี้เราอาจจะโดนชนเพราะหนึ่งหนูต้องรู้ว่าอ่าเขาไม่แซงกันทางโค้ง
ค่ะ
เออ แต่เดี๋ยวมันจะมีโค้งลึกๆนะถ้าโค้งลึกๆอาจจะต้องถอนคันเร่งเออแต่
หนูอยากจะเผาป้าหนู ป้าหนูชอบแซงทางโค้ง
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ดีนะไม่ดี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 มากๆเลยแหละแซงทางโค้งนี่ โอ้ยหนูขึ้นรถดูคาดเข็มขัดหลังเลยนะ
ค่ะแน่นอน
เอออยู่หลังก็คาดลูก
คือ คือแกชอบบอกว่าดูแล้วเนี่ยมันผ่านได้แกเลยแซงหนูก็แบบเฮ้อ
นี่ เออเออไม่ อืม แต่ทางโค้งส่วนมากครูจะไม่แซงนะ
ค่ะ
เออไม่เพราะว่าบางทีระยะมันสั้นเกินไปอ่ะเรามอง สายตาเราไม่ได้ไกลถึงขนาดนั้นอ่ะมันก็แวบอ่ะเรายังไม่ทันได้มองดีอ่ะเออ
มันเป็นโค้งแบบโค้งลึกอะค่ะ
โอ้โหโค้งลึกนะยิ่งไม่โค้ง
เออ
เออไม่ควรแซง
แต่มันมีจังหวะแกก็แซง
อืม
แล้วก็แบบป้าใจเย็นก่อน
เออ นี่วันที่สองนะคะนี่เพิ่งเริ่มนะเริ่มเริ่มเริ่มขับออกถนนกันนะคะ เรียนวันที่สองเองจากไม่มีพื้นฐานเลยวันแรกดูขี้กลัวมากเลยร้องไห้ด้วย <laughs> ขับขับไปร้องไห้เฉยเลย <laughs> เพราะทำไม่ได้เออไม่ได้โดนครูดุจะร้องไห้นะเขาทำไม่ได้เขาทำไม่ได้แล้วเขารู้สึกว่าเอออะไรอย่างเงี้ยทำไมฉันทำไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้ง่ายนะคนดูจะมองว่าง่ายแต่ครูอยากที่ครูพูดเนี่ยครูแค่อยากบอกว่า เฮ้ยมันไม่ได้ง่ายหรอกสำหรับมือใหม่อ่ะต่อให้เขาเป็นเด็กอ่ะ ก็ไม่ได้ง่ายสำหรับเขาเพราะเมื่อวานนี้เขานั่งร้องไห้มาแล้ว <laughs> เออ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยคือครูมีวิธีเห็นไหมครูมีวิธีสอนทำให้น้องเขาอ่ะมีความมั่นใจ เออแล้วกล้าขับเมื่อกี้นี่เขาบอกครูว่าไงไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาพระมาใส่รถครูบอกว่าอุ้ยไม่ต้องเอาพระใส่รถหรอกลูกครูนี่แหละนั่งอยู่ข้างเนี่ยครูช่วยได้เขาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้างั้นเดี๋ยวหนูเอารูปครูมาติดไว้ในรถ <laughs> ครูก็เลยบอกว่าเออถ้าไม่มีครูแล้วอ่ะครูไม่ได้นั่งข้างอ่ะหนูก็ไอ้นี่ไปลูกอ่ะหนูขับไปแต่คันเร่งแต่คันเร่งนิดนึงนิดนึงเชื่อครูนิดนึงเออแล้วก็ประคองอยู่ในเลนเราไว้นะลูกนะ เราไม่เหยียบคันเร่งพุ่งอ่ะมันจะไม่ลงข้างทางหนูต้องทำความเร็วให้สม่ำเสมอลูกเข้าโค้งนะคะ เข้าโค้งเราต้องทำความเร็วให้สม่ำเสมอ เห็นไหมคะหน้าเขาขับเป็นมาตั้งกี่ปีแล้วเขายังเบรกเลยนะเออ อย่างเงี้ยเราเริ่มลดความเร็วก่อนลูกถอนคันเร่งเรามองกระจกหลังหน่อยสิลูกมีรถมาไหมคะไม่มีเออเราจะได้ไม่ต้องกลัวหลังไงอ่ะเราแต่ข้างหน้าแล้วคราวนี้
ไม่มีค่ะ แต่ไหมคะ
เออถอนคันเร่งนิดนึงถอนเราอาจจะไม่ต้องเบรกไงเราก็แค่ถอนคันเร่งก็พอเออ
อ๋อ
อ่ะโค้งมาชิดซ้ายนะลูกนะชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ไปแต่คันเร่งไปเรื่อยๆชิดซ้ายไว้ ชิดซ้ายชิดซ้าย ซ้ายไว้เดี๋ยวครูช่วยไม่เป็นไร โอเค ค่อยๆ ปึ๊บโอเคไปจ้าประคองรถให้ตรง เออ เมื่อกี้เนี้ยครูจับมือน้องหน่อยคือประคองไว้โค้งมันลึกจริงๆนะคะแล้วซึ่งมันเห็นไหมมันมีรถใหญ่สวนมาอาถอนคันเร่ง คือนี่คือครั้งแรกในการเข้าโค้งของน้องมันต้องมีการช่วยแต่จะไม่ใช่ว่าจะให้ครูทำอย่าเพิ่งกินเลนขวานะคะอ้าวโค้งลูกโค้ง
โค้งเยอะไหมคะ
โค้งโค้งโค้งเยอะไหม เอาแค่ว่าให้รถเราอยู่ในเลนลูก เออ โอเค เก่งมากเก่งมากเก่งมากค่อยๆค่อยๆอ่าโค้งห้ามสะบัดมือเร็วเด็ดขาดเดี๋ยวปุ๊บเงี้ยเออต้องค่อยๆประคองเอา แล้วที่สำคัญคือถอนคันเร่งได้เอออย่าเผลอไปเหยียบกดคันเร่ง
ค่ะ
คนที่เรียนกับครูนะคะแค่นึกถึงครูค่ะ ไม่ไม่มีครูนั่งข้างแล้วให้นึกถึงครูนึกถึงหน้าครูไว้นึกถึงครูไว้อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวลง <laughs> เออน่ากลัว เออลงไปทำไมอ่ะอ่ะเบรกชะลอได้นะคะแต่เบรกได้นะถ้ามีหลุมแล้ว เออ ห้ามเบรกแรง ห้ามจอดคากลางถนน
ค่ะ
นะเออ ถ้ามีอะไรตกอกตกใจหรือมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นให้ฟังครู
ได้ค่ะ
อืม ไป อ่ะรถเขาแซงกันเนี่ยเห็นไหมแซงทางโค้งนี่แหละเนี่ยเขาเรียก <laughs> อ่ะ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  ไปไปปล่อยเบรกลูกไม่จอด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 เราไปต่อ เออค่อยๆไปของเราต่อเขาต้องให้พ้นเราแล้วเพราะเรามาเขาแซงกันไม่ได้ลูกเออแต่ถ้าเราเบรกจอดคันหลังชนเปล่าเราหนูลืมดูคันหลังหรือเปล่า
ใช่ค่ะลืมค่ะ
เอออ่ะโค้งไปลูกจ้า มีแต่คนใจร้อน
ใช่ตรงนี้คนใจร้อนเยอะ
อยากแซงอย่างเดียวเลยเออประคองรถตรงทางไว้เออไม่ว่ามีอะไรก็ช่างฮึบไว้ ฮึบขับรถให้ตรงทางอย่างเดียว ถ้ามีอะไรมาขวางให้เอาเท้าวางเบรกถ้าไม่มั่นใจนะคะถ้ามีใครมาขวางทางเรา ให้เอาเท้าวางเบรก เออเนี่ยลดความเร็วเท้าวางเบรกลูกแล้วเท้าวางเบรกอันนี้อันนี้รู้สึกว่าอะไรลูก
มันไหล
รู้สึกเออถูกต้องรู้สึกว่ารถไหลเนี่ยแค่ถอนคันเร่งพอไหมไม่พอ
ไม่พอต้องเบรกด้วย
ต้องเบรกถูกต้องค่ะ เออต้องมีสติลูก เพราะเราจะได้เข้าใจไงว่าเฮ้ยฉันทำอะไรอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยเออฉันทำอะไรอยู่แล้วฉันต้องทำอะไรเนี่ย และอย่างหนึ่งครูสอนไปมันจะอยู่ในหัวหนูก็ต่อเมื่อหนูมีสติ
ค่ะ
จ้ะ ทำตามที่ครูบอกแล้วหนูจะอืมรู้ละเข้าใจละต้องทำอย่างนี้นี่เองอ่ะก็จะจำได้
ต้องแซง
เราเราค่อยๆก่อนค่อยๆเราใช่ใช่เราต้องแซงแต่เราจะไม่หันหน้าเข้าไป
จักรยาน
เราดูให้ดีก่อนมีใครมาไหมเออไม่มีไปลูกไปแซงไปลูกแซงคันเร่งแต่คันเร่งแล้วแต่คันเร่ง
ไม่มีค่ะ
แต่
โอ้อันนี้เราเหยียบไป
ไม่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 แต่คันเร่งไปเอาแค่พ้นลูก
เราเหยียบเยอะไป
ไป เออเหยียบสูงไปลูกเอาเท้าเถิบลงมาเร็ว
ค่ะจบแล้วค่ะ
ถอนคันเร่งเท้าวางเบรก เท้าวางเบรกไม่กลัวไม่กลัวสิบล้อไม่กลัวถือตรงพวงมาลัยตรงเบรกเบรกชะลอเบรกกดเบรกแล้วกด
จบแล้วค่ะ
กดอีก เออ ก็มันไม่พ้นเราอะ <laughs> ไปลูกพ้นแล้วไป
โอ้โหอันนี้
เออ
อันนี้อันนี้เกินไปแล้ว
หนูหนูวางสูง หนูวางสูงไปลูกหนูถอนเถิบเท้าลงมาหน่อย ใช้ปลายเท้าแตะเหมือนกัน เออ โอเค อาจจะ อาจจะเหวี่ยงเท้าเร็วไป อืม แล้วกลัวไม่โดนคันเร่งก็เลย <laughs> สูงไปหน่อย ถ้ารู้ตัวสูงหนูเถิบมาลูก
ใช่
เพราะการที่เราเหยียบสูงไม่ว่าจะเป็นเบรกหรือคันเร่งมันจะทำให้ไม่คุมคุม
อุ้มไม่ได้
ถูกต้องยั้งน้ำหนักไม่ได้ ที่บอกแต่อากาศน้ำหนักไม่ถูกอะน้ำหนักการกดอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าตำแหน่งที่เราวางเท้ามันอาจจะผิด
ค่ะ
อืม คุณแม่สอนยากกว่านี้เยอะ <laughs> แม่ดื้อ
<laughs> หนูเคยได้ยินแม่เล่าอยู่ค่ะ
เออ แต่แม่เขาก็รู้ตัวแล้วเขาดื้อ เนี่ย สอนสอนเรื่องจริงๆอ่ะคงไม่คงไม่ดื้อเหมือนสอนแม่หรอก
ก็นั่นแหละค่ะหนูก็เลยเถียงกับแม่ทุกวัน
<laughs> เออ ใครพูดคำว่าดูนางให้ดูแม่เนี่ยอย่าไปเชื่อค่ะไม่จริงค่ะ <laughs> ลูกสาวไม่จำเป็นต้องเหมือนแม่นะคะ <laughs> ครูขอยืนยันเลยเพราะลูกสาวครูไม่เหมือนครูเลยแม้แต่นิดเดียว เออ
แม่บอกหนูได้ป้ามาเยอะกว่า
อืม ลูกครูดื้อตาย ที่เขาบอกว่าอะไรนะ ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ ไม่อย่าไปดู ถ้าดูลูกอ่ะจะจะบอกว่าแม่ไม่ดี <laughs> แม่เลี้ยงมาไม่ดี ไม่ได้ ลูกครูดื้อ ดื้อมากถึงมากที่สุด เฮ้ยจริงๆทางขรุขระมันก็ดีนะมันจะได้ขับกันช้าๆ
ใช่
เออถนนดีเกินไปก็ขับกันเร็วอีก
ใช่ตตรงนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าแต่ชาวบ้านเขาชอบขับเร็วค่ะ
เออ เออ เราชิดซ้ายไว้นะลูกนะเผื่อรถแซงเออ ชิดซ้ายไว้จ้า กลัวไหมลูก
ไม่ค่ะ
อืม
ไม่เท่าเมื่อวาน
ไม่ทำเมื่อวานใช่
มันนี้ก็
แหมเมื่อเช้ายังกลัวอยู่เลยอย่าว่าแต่เมื่อวานเลยเมื่อเช้าครูบอกว่าให้ขับเลี้ยวซ้ายออกไปจริงเหรอครู
ใช่ มัน
ออกไปแล้วเหรออะไรเงี้ย
ครั้งแรกอะค่ะ
เออแต่อ้าวแต่นี่ก็ออกครั้งแรกทำไมไม่เหมือนเมื่อเช้าที่เราจะเลี้ยวออกถนน
มันได้ถนนแล้วอะค่ะมันก็เลยชิน
เออถนนจริงเรา คือเห็นไหมครูมีขั้นมีตอนในการสอน ครูอ่ะถ้าสมมติเนาะเราหัดกันอยู่ในวัดอยู่ๆวันนี้ครูพาออกถนนตรงนี้เลยอ่ะโอ้หนูจะกลัวมากเลย
ใช่
เออต่อให้ครูพูดหรือครูอะไรมันมันไม่มันไม่ได้นะมันเกี่ยวกับความรู้สึก
ค่ะ
อันเนี้ย ในคลิปนะคะที่ครูพาออกถนนอ่ะที่ครูบอกว่าพาออกถนนแล้วอยู่เทิร์นอ้อมต้นไม้อ่ะคลิปก่อนหน้าเนี้ย ที่ครูสอนข้างในเป็นถนนที่มีรถสวนบ้างเป็นบางครั้งอ่ะนั่นแหละน้องเขาขับตรงนั้นน่ะได้ ครูถึงได้พาออกตรงนี้ได้นะคะถ้าเกิดครูไม่สอนแบบนั้นก่อนสอนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวในลานหรือในอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ๆพาออกถนนอันนี้มาเลยคือคนขับเขาจะกลัวค่ะ มันต้องมีขั้นมีตอนนะคะ เรียนไปครูอ่ะไม่รู้อ่ะครูเป็นครูครูรู้ว่าครูจะต้องสอนใครยังไงถ้าไม่ดื้อนะ ยกเว้นคนที่ดื้อไม่ว่าครูจะสอนยังไงก็ช่างยังไงก็ไม่ได้ไม่ฟังไม่เชื่อ สอนไปก็ไม่ได้ดีขึ้น บอกอย่างทำอีกอย่างนึง ครูบอกให้เลี้ยวไปอยากยูเทิร์นพอครูบอกให้ยูเทิร์นไม่อยากไป <laughs> อย่างเงี้ยเออมันทำให้ครูสอนไม่เป็นหรอก เนี่ยที่ครูบอกนะคะว่าดีที่สุดคือไม่มีพื้นฐานเลยนี่ตัวอย่าง เห็นไหมไม่มีพื้นฐานเลย ครูสอนไปสองวันขับรถได้ ก็เป็นในพื้นฐานเบื้องต้นค่ะ ถ้าเฮ้ยถ้าไม่เป็นครูพาออกมาไม่ได้หรอก แต่อย่างเมื่อกี้นี้นะที่เข้าโค้งลึกๆอ่ะ น้องอ่ะยังไม่เคยเข้าโค้งเลยเคยแต่ฟังเคยเห็นป๊าขับเข้าโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเออรู้แค่ว่าตอนก่อนเข้าโค้งต้องเบรกรู้แค่นั้น <laughs> ทีนี้เอาความเป็นจริง
ใช่
ครูจะบอกนะคะว่าก่อนเข้าโค้งต้องเบรกอะถูกค่ะแต่นั่นหมายถึงว่าเรามาด้วยความเร็ว
ค่ะ
ถ้าอย่างน้องเนี่ยขับช้าๆเราไปเรื่อยๆเราเป็นมือใหม่เราไม่จำเป็นต้องเบรกก็ได้ถ้าโค้งนั้นอาจจะไม่ได้แบบว่าลึกมากเออดูแล้วแต่สถานการณ์ ไม่มีอะไรที่ตายตัว อาจจะแตะคันเร่งไปได้เรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกเลยก็ได้เข้าโค้ง เอออ่ะอยู่ในเลนซ้ายไว้ลูกเออ เผื่อคันหลังมาเขาอยากแซงเขาจะได้แซงได้ง่ายๆอืม ไป แตะคันเร่งเบาๆจ้ะค่อยๆแตะ จ้าถ้ารู้ว่าเกินก็แค่ถอนออกเนาะถอนออกแล้วแตะใหม่แค่นั้นเองลูกไม่เป็นไรค่ะทุกอย่างทำผิดได้ สมมตินะถ้าเราทำอะไรผิดทำไงอะคะครูเอาทำผิดก็แค่ทำใหม่ค่ะจำครูไว้นะคะคนดู คนดูคลิปครูที่เป็นมือใหม่ เราอะเราเป็นมือใหม่เราสามารถทำผิดได้ค่ะแต่สมมติอย่างเช่นเหยียบคันเร่งเกินถอนออกเลยแล้วแตะใหม่ ทำทำผิดก็แค่ทำใหม่ค่ะมีแค่นั้น อย่าไปคิดเยอะอุ๊ยตายแล้วทำผิดทำไงเดี๋ยวกลัวผิดอีกอ่า มันก็จะผิดอีกจริงๆค่ะมันจะดีขึ้นไม่ได้ จุ๊บนะมีหลุมมีอะไรหลบได้นะคะสมมติเราจะเบี่ยงขวาแล้วก็มองกระจกขวาก่อนจะเบี่ยงซ้ายก็มองซ้ายก่อน เออ หมุนหลบได้เบรกได้ทำได้หมดเลยค่ะ ไป นะคันเร่งดูสิครูพูดคำว่าคันเร่งกี่ครั้งเนี่ย <laughs> นะครูบอกตั้งแต่เมื่อวานครูไอ้คันเร่งเนี่ยไม่ต้องรีบอยากใช้หรือไม่ต้องคิดหรอกนะว่าเฮ้ยครูไม่สอนเหยียบคันเร่งเลยจะเหยียบคันเร่งเป็นเหรอ คือคันเร่งเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้ง่ายที่สุดเลยในรถไว้ใช้ที่หลัง ที่ยากที่สุดคือพวงมาลัยกับเบรกเบรกนะครูสั่งเบรกจนจบเรียนอะวันจบวันสุดท้ายไม่รู้อะของทุกคนอะครูยังต้องสั่งเบรกอยู่เลยแต่คันเร่งเนี่ยไม่ต้องสั่ง แค่บอกไปพร้อมใช้เลยคันเร่ง <laughs> พร้อมไป จริงๆนะคะคันเร่งใช้ง่ายที่สุดเลยค่ะในรถ ถ้าถ้าถามครูนะว่าอุปกรณ์ในรถอะไรที่ใช้ง่ายสุดคือคันเร่ง
อาจจะ
แต่อะไรที่ทำให้เออถูกต้อง อะไรที่ทำให้ให้มันอันตรายอ่าอะไรที่ทำให้อันตรายที่สุดก็คือคันเร่ง เออง่ายสุดนี่แหละตัวที่เป็นอันตรายเลย เพราะเอะอะเอะอะก็เหยียบแต่คันเร่งเงี้ยตกใจเหยียบคันเร่งเงี้ย มันใช้ง่ายก็จริงอะแต่ความง่ายของมันทำให้เราประมาทค่ะบางทีเผลอ บางทีหัดขับกันเองอะเอะอะก็แตะแต่คันเร่งไง ไม่ได้สอนมาว่าเออถ้าระวังอะเราเราเราไม่มั่นใจตรงไหนเราจะระวังเราต้องเอาเท้ามาวางเบรกนะใช้ไม่ใช้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึงอันนี้ไม่มีไม่มีในระบบสมองเลยมีแต่ว่าไปไปได้ก็ไปไปได้ไหมไปได้ก็ไปเลยไปเลยไปเลยอย่างเงี้ย เออถ้าหัดกันเองจะเป็นแบบนั้น จะไม่สอนด้านความปลอดภัยอ่ะจะสอนแต่ว่าจะไปยังไงแค่นั้นเอง อย่างเช่นขับสวนกันทางแคบหนูว่าเราต้องแตะคันเร่งรีบไปหรือว่าต้องเบรกชะลอค่อยๆไป
ค่อยๆไปค่ะ
ถูกนั่นคือหลักการแต่ส่วนมากพอถึงชีจอแจปุ๊บอุ้ยตายแล้วรีบเหยียบคันเร่งรีบไปจากตรงนี้
<laughs> รีบหนี
เออรีบไปจากพ้นพ้นจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจริงนะส่วนใหญ่มือใหม่ทำอย่างนั้นอะณความเป็นจริงถามว่าถ้าเป็นคำพูดเนี่ย ครูถามมาตอบได้ทุกคนค่ะว่าต้องค่อยๆไปค่ะต้องเบรกชะลอแล้วก็ค่อยๆไปแต่พอเอาเข้าจริงเห็นเท้าอยู่ที่คันเร่งตลอดเลย เอออยากจะไปจากตรงนี้ กลัวไม่พ้น ดีที่สุดคือไม่มีพื้นฐานเลยมาหาครูเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนกับครูไม่ต้องไปหาหัดเองแล้วแบบคิดบางคนก็คิดแบบ เฮ้ยหัดเองก่อนเดี๋ยวครูมาจะได้ง่ายเอ้าถ้าหัดเองได้ก็จ้างครูมาทำไมล่ะ เนี่ยคิดไม่ฉลาดเลย บางคนบางคนจริงๆนะพอสมัครเรียนเฮ้ยเดี๋ยวไปหัดเองก่อน ไอ้ไอเดชะบุญ <laughs> ไอ้ที่ไปหัดเองก่อนที่ครูจะไปด้านไปเฉียวไปชนเป็นไงล่ะควรที่จะไม่มีพื้นฐานก็ดีๆอยู่แล้วไปหัดเองให้มันเฉียวให้มันชนแล้วพอมาหาครูเพนครูเพนสอนกลัวอีก ถ้าคิดว่าหัดเองได้ก็ไม่ต้องจ้างครูไปหัดเองไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง แต่ถ้าอยากเรียนกับครูสมัครเรียนแล้วดูคลิปค่ะสิ่งที่คุณต้องสิ่งที่คุณต้องทำคือดูคลิปครูเยอะๆจะได้รู้ว่าครูสอนยังไง แล้วเวลาสอนจริงจะได้ไม่ยากอันนี้เราต้องวางเบรกหน่อยลงถอยคันเร่งวางเบรกเพราะว่ารถเร็ว เนาะ
ค่ะ
เออวางเบรกแล้วแต่เบรกบางๆพอความเร็วลดแล้วหนูปล่อยออกหนูปล่อยออกโอเค ไปต่อ อ่าถ้าขวาวางคันเร่งไปต่อได้จ้ะเบาๆนะลูกนะ
ค่ะ
อืมไป เพราะว่าอันนี้คงไม่ลึกหรอกแต่เมื่อกี้เราลงเนินมานะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ลดลดความเร็วลงสักหน่อยอะไรประมาณนั้น เออ อย่าฝืนมือครูนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติครูดันซ้ายดันขวาสมมติอะอย่างอย่างเมื่อกี้เนี้ยพอเหมือนเหมือนน้องเขาจะหักหลบอะครูจับมือแล้วดันไปทางทางขวาไว้อะคือไม่ให้น้องหมุนแค่นั้นเองแต่ครูจะไม่มาจับพวงมาลัยหมุนให้นะคะไม่ทำนะ
ค่ะ
อย่างดีแค่จับมือค่ะจับมือแบบเหมือนประมาณว่าไม่ให้เขาหมุนเร็วเกินไปหรือไม่ให้เขาหมุนไปในทางทิศทางที่ไม่ควรหมุน ครูช่วยได้แค่นั้นนะคะเป็นครูอ่ะไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลย ให้นักเรียนคิดเองทำเองไม่ใช่บางครั้งก็ต้องช่วยค่ะ เพราะเขาเพิ่งขับวันนี้วันที่สองเอง เมื่อเช้าตื่นมาฉันยังขับรถไม่เป็นอยู่เลย นะ
ใช่ค่ะ ใช่
เออ ธรรมชาติของมือใหม่นะคะเขาอาจจะพลาดได้ตกใจได้หรือคำนวณผิดได้ เราเป็นครูมีหน้าที่ช่วยแต่ไม่ใช่มีหน้าที่ไปทำให้เขา อย่างเช่นเหยียบเบรกให้หรือหมุนพวงมาลัยให้ ไม่ควร ถ้าเขาหมุนไม่เป็นหมุนพวงมาลัยไม่เป็นเราก็ต้องสอนให้เขาหมุนพวงมาลัยให้เป็นก่อนก่อนที่จะออกถนน อย่างน้อยอ่ะเราพูดแล้วเขาทำตามเสียงเราได้อ่ะเออนั่นแหละมันไปไหนไปกันได้หมดอะค่ะ
ด้านหน้าเขาจะออก
เออจะออกแต่อีกคันนั้นก็แซงไปเฮ้อ
อันนี้ต้องเบรกไหมคะ
เออเบรกชะลอลูก ไอ้รถคันนั้นก็จอดขวางปากซอยนี่ก็ไม่น่านะ ฟอร์จูเนอร์ไหม
ใช่ค่ะฟอร์จูน่า
เออชอบทำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ให้เขาด่า <laughs> ไปจอดเออแล้วไอ้คันนั้นก็แซงไปแล้วก็เลี้ยว
อุ้ย
แปลกๆอ่ะเปิดสัญญาณไฟซ้ายจ้ะ อ่าแล้วก็ต้องเบรกจอดปากซอยก่อน เนี่ยเราวิ่งมาเป็นทางเอกลูกตอนนี้เท้าวางเบรกลูกเท้าอยู่ที่เบรก
ค่ะ ค่ะ
เออตอนเนี้ยเราวิ่งมาเนี่ยเป็นทางเอกแต่พอถึงปากซอยปุ๊บเราเป็นทางโททันทีเลย
ค่ะ
อ่าเพราะมันมีทางหลักตัดผ่านนะคะเราเป็นทางโทเอาเบรกชะลอลูกเบรกเบรกแล้วกดเบรก กดเบรกแล้วก็หันหน้ารถไปทางซ้ายยังไม่ถึง
อ๋ออ๋อขอโทษค่ะ
อ่าใจเย็นใจเย็นให้ถึงก่อนลูกอ่าเบรกชะลอเบรกหันหันแล้วหันหันหันหมุนอีกหมุนอีกอีกจอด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 ไม่ไหลไป เอาหนูยังไม่ได้ดูแล้วทางขวาเลยลูกขวาว่างไหม
ว่างค่ะ
อ่าหมุนซ้ายค่ะหมุนซ้ายมาหมุนพอพอลูกพออย่าเหยียบคันเร่งนะลูกนะขึ้น ขึ้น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 ต่อเนื่องต่อเนื่องโอเคชิดซ้ายก่อนเสมอถูกต้องไป จำไว้นะเมื่อกี้หนูอยู่ในซอยลูกอ้าวหนูต้องจอดดูก่อนนะ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่ชะลอชะลอเราเลี้ยวเลย ไม่ได้ลูกชะลอบางทีเราก็ดูไม่ทันนะ
ค่ะ
เออจอดลูก
ลืมค่ะเมื่อกี้ชิน
เออจะเลี้ยวเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> คิดว่าว่างคิดว่าครูจะให้เลี้ยวเลยไม่ต่อให้ครูเป็นครูที่เก่งแล้วเฮ้ย ถ้าเกิดเป็นครูอ่ะขับมาเมื่อกี้เนี้ยครูจะต้องจอดไหมคะครูก็จอด
จอดค่ะ
จริงครูจอดจอดดูหันไปดูเออว่างแล้วครูก็ไป แต่อาจจะจอดแค่แป๊บเดียวไง
ค่ะ
เออเราอาจจะจอดตั้งหลักนานหน่อย เพราะว่า เรายังหาที่จอด ไม่เจอ
ใช่ค่ะมันจอดยากค่ะ
เออเห็นไหมเรื่องอะไรที่ยากที่สุดลูกเรื่องเลี้ยว
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออทางตรงยากที่ไหนเนี่ย อ่ามีรถมาทางซ้ายนะคะแล้วขับช้าๆไว้ เออชะลอชะลอไว้เขาเลี้ยวไปก่อน บางครั้งก็ต้องต้องใช้ไหวพริบนะคะขับรถอ่ะ โอ้ยเห็นรถใครมาอยู่ข้างหน้าเออให้มันไปก่อน <laughs> ไม่ใช่รีบเหยียบคันเร่งแล้วไปถึงเขาพอดีกันถึงพร้อมกันเงี้ยก็มาตกใจไม่รู้ใครจะไปก่อนดี
อืม
ไป เก่งมากทำได้ เออ ทุกครั้งนะที่ขับรถหนูไม่ต้องนึกถึงใครเลยนึกถึงครู
ค่ะ
อืมนึกถึงครูว่าครูสอนมายังไงให้ทำอย่างนั้นนึกถึงคำสอนของครูนึกถึงคำพูดของครู
ค่ะ
อืม วายคลิปนี้ต้องให้แม่ดู
อืม
<laughs> ต้องอวดค่ะ เขาจะได้รู้ว่า เออ หนูได้ระดับไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่ห่วงนะคะ คุณพ่ออ่ะ คุณพ่อจะห่วงมาก ครูดูแล้วนะ
ค่ะ
เออ ว่าเป็นไงมั่งอะไรเงี้ย อย่างเมื่อวานฝากด้วยนะ
<laughs> แกแกกังวล
เออ คุณพ่อจะห่วง แต่วันแรกอะมาถามครูอะถ้าถามครูว่าเป็นไงมั่งอะวันแรกมันก็แค่ครูก็จะรู้แค่ว่าเบื้องต้นว่าสอนง่ายหรือสอนยากเออ
ค่ะ
ครูรู้แค่นั้นค่ะ แต่ครูอะจะมาอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่ม มันบอกไม่ได้ แต่ก็โอเค ครูจะบอกได้แค่ว่า เออ น้องสอนง่ายนะ น้องไม่ดื้อ แค่นั้น แต่ไอ้จะบอกว่า อุ้ยขับเลี้ยวได้แล้ว เก่งแล้ว ไม่ไม่ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ดูรถเดี๋ยวก็ช่างขับ ไม่ <laughs> ช่างช่างขับเนาะ ดูดิ กินเลน เออ เป็นยังไงกันเนี่ย <laughs> เราก็ทำได้แค่ว่าชิดซ้าย แต่ไม่ไม่ไม่ลงข้างทางนะลูกนะเออ
ค่ะ
ไปต่อลูกไป ไปเบรก ไปต่อลูก ไปต่อ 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 ไป ไปลูกทางโค้งค่ะ ไป ไป คันเร่งเรื่อยๆลูก คันเร่งได้เรื่อยๆ เชื่อครู จ้า ชิดซ้ายมา เปิด ใกล้ถึงบ้านเรายัง เปิดสัญญาณไฟ
ใกล้แล้วค่ะ
ถอนคันเร่ง แตะเบรก วางเบรก วางเบรก ถ้าวางเบรก เบรกชะลอลงนิดหน่อย ลดความเร็วลง หนูรู้ไหมการที่หนูแตะเบรกลงคันหลังจะรู้ว่า อ๋อ รถคันหน้ามันจะเลี้ยวแล้ว
ค่ะ
เออ เอาเบรกชะลอนะลูกนะ เบรก เบรกลงอีก อีก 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 อ่า แล้วเลี้ยวไปจอด อ้าว ลงไปลูกขับ ไม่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 อย่าเหยียบคันเร่ง อย่าเหยียบคันเร่งฟังครูอย่า
โอเคค่ะ
แค่ยกเบรกขึ้นก็พอ เออ เบรกชะลอ เบรก เลี้ยวตรงไหน จอดตรงไหน
ไปจอดด้านด้านหน้าตรงนู้นก็ได้ค่ะคุณครู
หาที่จอด นั่นอะหน้าหน้ารถคันนี้ หน้ารถคันนู้นอะ เนี่ย อ้อมไปอ้อมไป
อ๋อ
อ้อมไป เออ อ้อมไป นี่ อ้อม เลี้ยว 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 เบรกไว้ด้วยนะ เออ เบรกไว้ เอาเลี้ยวอีก เออ พอ พอนะ เบรกนะ เบรกชะลอ เบรกชะลอ วิ่งไปอีกลูก วิ่งไปอีกค่ะ วิ่งไปอีก อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคืน เชื่อครู ไม่ต้องเหยียบคันเร่งลูก ปล่อยเบรกออกเลย ปล่อยเบรกออก
ไป
เออ เอาเบรกชะลอ เบรกจอด จอดก่อน ขึ้นพวงมาลัย ขึ้นพวงมาลัย ขึ้น ปึ๊บ อ่ะ พอ ไม่ต้องหมุน <laughs> หนูแค่คืนพวงมาลัยตรงใช่ไหม แล้วไอ้ที่เราขยับดูเนี่ย
ค่ะ
ขยับดูว่าล้อตรงยัง เออ แล้วขยับแค่นิดเดียวก็พอนะ ไม่ต้องไหลไกล
ไปต่อ
พอเสร็จแล้ว จอด
จอดแล้วนะคะ
เออ ไปต่อ <laughs> ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ไปจอด <laughs> ถึงว่าแล้ว เออ ปึ๊บ เออ ดึงเบรกมือทำง่าย ปึ๊บ โอเค เก่งมาก ถึงบ้านอย่างปลอดภัย